ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะครับประจำวันที่ 16 มีนาคมพุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเราจะเน้นในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็เรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีมังกรนะครับก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระราหูนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระ ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปสหชะ ในภพสหชะเนี่ยเราจะเรียกว่ามิตรสหายสังคมคนสนิท คนใกล้ชิดกลยุทธ์ทางการตลาดคนหมู่มากนะครับนะออนไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆอะไรก็ว่ากันไปก็คือเน้นในเรื่องของการโฆษณาเนี่ยเป็นหลักและเน้นเกี่ยวเรื่องของสังคมเนี่ยเป็นหลักนะครับในเมื่อการเงินเราอยู่ลักษณะประมาณนี้แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เดือนนี้ นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยของเราเนี่ยมันเกิดคาดบนท้องฟ้านะครับเกิดสุริยุปราคานะครับเกิดจันทรุปราคาเนี่ยก็จะเป็นในช่วงวันที่14ถึงวันที่16แล้วก็จะมีในช่วงวันที่28ถึงวันที่30เนี่ยมันเลยส่งผลกระทบให้เรื่องการเงินเนี่ยนะครับของชาวราศีนะครับมังกรเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับสะดุดได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็นในช่วงระยะเวลานะครับ2วันครึ่งนะครับต่อรอบนะครับก็อันนี้เป็นต้องระมัดระวังแต่ในมุมภพเรือนเนี่ยการเงินเกิดจากการ connection การติดต่อเนี่ยอันนี้มันก็ส่งเสริมดีนั่นหมายถึงว่าการที่การเงินคุณจะประสบสำเร็จเนี่ยคุณให้เน้นในเรื่องของการเข้าหาการติดต่อการประชาสัมพันธ์นะครับนะแล้วการโปรโมตตัวเองทำให้คนอื่นรู้ว่าเรามีศักยภาพอะไรยังไงซึ่งจะเป็นช่องทางนะครับทำให้เขาเห็นความรู้ความสามารถเราแล้วก็จะแปลเป็นเงินเป็นทองแปลเป็นศักยภาพในลักษณะต่างๆให้เราได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับยิ่งคนไหนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าจะโอเคเลยนะครับการเงินก็จะเกิดจากชื่อเสียงของคุณนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะมีชื่อเสียง นะครับเราจะมีเงินทองนะครับเราจะเข้าสังคมนะครับเดี๋ยวองค์พ่อจะแนะนำยังไงบ้างนะครับให้องค์พ่อจะแนะนำยังไงบ้างให้นะครับเราประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะ1 3นะครับนะเราดูจากภาพนะครับนะครับไพ่ก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมพอสมควรนะครับมีทั้งสายฟ้ามีทั้งไฟนะครับออกจากมืออะไรก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่ดาว1กับดาว3เนี่ย ท่านเป็นดาวศัตรูกัน นะทีนี้คำว่าศัตรูเนี่ยนะครับบางครั้งมันจะหมายถึง การทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยนะครับบางครั้งมันจะหมายถึงความทะเยอทะยานก็ได้นะครับนะหรือแบบเป้าหมายมีความตั้งใจถึงเป้าหมายก็ได้ทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าดาวท่านมาจากภพไหนก็ปรากฏว่าขึ้นด้วยดาวหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยดาวหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่ นะครับดาวหนึ่งท่านมาจากเรือนมรณะ นะครับมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง ดาวสามมาจากไหนดาวสามมาจากราศีพิจิก นะครับนะเขาเรียกว่าเรือนของราภะที่แปลว่าราผลผลประโยชน์ ดาวสามยังมาจากราศีเมษนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับที่แปลว่าครอบครัวหรือองค์กรหรือที่อะไรก็ว่ากันไปหลักๆเลยนะครับเรื่องของการเงินการทองคุณเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาหรือติดขัดเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากความไม่ชัดเจนนะครับเหมือนคุณไปติดต่อคนนี้ นะครับแต่คนนี้ไม่ใช่ตัวจริง นะครับที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้นะสมมติว่าคุณไปติดต่อเกี่ยวเรื่องของการซื้อมาขายไปเกี่ยวเรื่องของที่ทางยกตัวอย่าง นะครับไปคุยอย่างดีเลยปรากฏว่าไปคุยผิดคน นะคนนี้ไม่ได้มีอำนาจในการเซ็นอาจจะเป็นญาติหรืออาจจะเป็นลูกหรืออาจจะเป็น น้าเป็นอาอะไรไปนะซึ่งไม่ได้มีสิทธิ์ในเรื่องของการเซ็นอะไรเลยแต่ว่าคุณไปคุยคุณไปอะไรคุณเสียลาภผลเสียค่านู่นเสียค่านี่เสียค่าซื้อใจเสียอะไรไปหมดแล้วแต่ว่าผิดคนนะสุดท้ายก็เลยกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกลายเป็นอะไรที่มันไม่เข้าใจกันนะเสียอารมณ์เสียความรู้สึกสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากว่าไปเจอคนที่ นะครับไม่ตรงปกนะครับเกี่ยวเรื่องของ ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรของคุณนั่นแหละนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเราไปอยู่ในเรือนของสหชาเป็นเรื่องของการติดต่อนะจะมีการจ้างงานปรากฏว่าไม่ได้ไปคุยกับเจ้าของที่จ้างงานไปคุยกับใครก็ไม่รู้นะครับแล้วก็โดนเขาหลอก ให้ อะไรอ่ะเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่อะไรเงี้ยหรือเรียกค่าแนะนำหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ให้ระมัดระวังนะถ้าเกิดว่าท่านใดไม่เข้าข่ายตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เอาให้มันเจอกับคนที่สามารถตัดสินใจคุยกันแล้วตัดสินใจได้เลยไม่ใช่คุยแล้วต้องไปคุยผ่านคนนู้นคนนี้แผนกนู้นแผนกนี้เนี่ยมันทำให้ทั้งเสียเวลามันทำให้ทั้งเสียเงินและมันทำให้เสียอารมณ์ความรู้สึกนะไพ่ก็มาเตือนในลักษณะประมาณนี้แล้วไพ่13เนี่ยเป็นไพ่แห่งความทะเลาะเบาะแว้งถ้าคุยกันไม่ชัดเจนนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเกิดเป็นในเรื่องของปัญหาตามมาในลักษณะต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอาให้ชัดเจนนะครับดีที่สุดนะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะเรื่องของการเงินนะครับต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเรามานะครับดูกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรือนคู่ครองนะครับนะ เรือนคู่ครองต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยคือดาวจันทร์เราจับไม่ได้นะครับว่าดาวจันทร์ท่านจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงเนี่ยเราไม่รู้ว่าท่านจะไปยังไงแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยเรื่องของคู่ครองเนี่ย มีปัญหาแน่ในช่วงวันที่14ถึงวันที่16เพราะจะเกิด จันทรุปราคานะครับแล้วก็วันที่28ถึง30เนี่ยสุริยุปราคาอันนี้เกิดแน่นะครับก็ให้ระมัดระวังช่วงเวลาดังกล่าวจะทำอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะช่วงนั้นให้ระมัดระวังไว้แต่ทีนี้เรามาดูลีลานะว่านะครับ นะว่าจะ เขาเรียกว่า จะทำยังไงเกี่ยวเรื่องของความรักให้ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับ คนที่โสด แล้วก็คนไม่โสดเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าองค์พ่อจะแนะนำนะครับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ได้ไพ่43นะครับ ไพ่43เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับเป็นไพ่ที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา นะเกี่ยวเรื่องของคำพูดคำจา นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของวาทศิลป์อะไรต่างๆนะครับนะอ่ะเรามาดูนะ โอเคนะครับคือไพ่43เนี่ยมันเป็นไพ่ขัดแย้งเกี่ยวกับในเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของจากความโลภความอะไรก็ได้เพราะดูไพ่เนี่ยครับมือกองเห็นไหม นะครับเงินเห็นไหมเงินออกมาจากคางเนี่ยนะ เห็ <laughs> นไหมนะแล้วก็มือถือเนี่ยนะก็คือเรื่องของการต่อรองการคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับนะเกี่ยวเรื่องของความรัก มันจะเป็นในลักษณะของมันมีเกณฑ์นะมันมีเกณฑ์ละกัน มันมีเกณฑ์ที่จะเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ถ้าเรารับได้นะครับก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเรารับไม่ได้มันก็จะเกิดการมีอารมณ์เสียหรือไม่ค่อยโอเคต่อกันได้นะตามความหมายดาวนะครับตามความหมายดาว43เนี่ยนะครับแต่ว่าขึ้นต้นด้วย4เนี่ยยังดีกว่าขึ้นต้นด้วย3พอขึ้นต้นด้วย4มันยังแปลว่าเจรจา แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย3เนี่ย มันจะออกแนว hardcore ไปนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่า ดาว43อ่ะดาว4ท่านมาจากเรือนอะไร ปรากฏว่าดาว4เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือน อลิ ในราศีเมถุนเรารู้แล้วอลิแปลว่าปัญหามาแล้ว นะครับแล้วดาว4ยังมาจากราศีกันที่แปลว่าสุภะช่วยเหลือ ความหมายคู่นี้ก่อน นะครับต้องมีการช่วยเหลือแล้วกับปัญหาของเขาแล้วความรักเนี่ยต้องมีแล้วจะได้ความรักขึ้นมาเนี่ยต้อง เข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วนะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็ดาว3เนี่ยท่านมาจากเรือนลาภผล แปลว่าลาภผล แปลว่ารายได้แปลว่ารายได้2รายได้3นะแล้วดาว3เองยังมาจากเรือนพันธุด้วย นะครับที่แปลว่าครอบครัวด้วยนะครับสรุปเลยก็คือว่าลักษณะของความรักนะสำหรับคนโสดแล้วกันนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่คุณจะมีความรักเนี่ยคุณจะต้องมีการตอบโจทย์ในลักษณะของการถ้าเป็นแบบรักใสๆหรืออะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเขาไว้วางใจจะเอาลูกสาวเข้ามาหรืออะไรยังไงก็ ว่ากันไปหรือมีความมั่นคงหรือมีความมั่นใจ ให้กับคนในบ้านนะครับหรือถ้าเกิดโตขึ้นมาหน่อยไม่เกี่ยวกับพ่อแม่แล้วก็คือเราอาจจะต้องเข้าไป support วิถีชีวิตของเขาที่เขาลำบากเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถค่าเทอมค่า อะไรประมาณนี้นะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องแสดงสปิริตหรือแสดงแบบ ความจริงใจเพราะอย่าลืมว่าพลังแฝงเนี่ย คือดาวเสาร์ นะครับ4กับ3รวมกันเป็น7ที่แปลว่าโทษทุกข์เพราะยังไงเนี่ยมันจะแบบได้มาฟรีๆไม่ได้นะครับมันต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับได้อย่างเสียอย่างอยากจะได้ใครเข้ามาในชีวิตมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนบางครั้งไม่อาจจะเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของความใส่ใจนะครับเป็นเรื่องของอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ามันจะแบบได้มาฟรีๆมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าได้3 4เนี่ยแล้วดาว3ดาว4เนี่ย มันเป็นดาวต่อรองบางครั้ง ตัดสินใจคบก็คบเลยหรือบางครั้งตัดสินใจเลิกก็เลิกเลยนะครับเพราะดาว3 4มันเป็นดาวขัดแย้งกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็คิดให้ดีๆว่าจะคบใครหรืออะไรยังไงนะครับนะก็ต้องเตรียมไว้ว่าพร้อมจะคบหรือพร้อมจะเลิกก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะครับช่วยกันดูแลกัน support กันนะถ้ามีความจริงใจให้กันพร้อมเสียสละพร้อมอะไรให้กันก็ทางออกมันมีอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดคิดเล็กคิดน้อยนะครับคิดว่า ได้ตรงนี้เสียตรงนี้เดี๋ยวขาดทุนเดี๋ยวได้กำไรเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับในช่วงของ ตอนนี้นะวีคนี้นะครับนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันนิดนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการงานสำหรับชาวราศีมังกรก็คือดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโดยตรงนะครับก็ไปสถิตนะครับไปอยู่ในเรือนของสหชะ นะฮะและที่สำคัญไปกุมกับราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยก็ดูแล้วเนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่ว่าเรื่องของการงานนะครับขอให้พึงพอใจกันเท่านั้นเพราะ6กับ8อยู่ด้วยกันคือคู่เขาเรียกว่าคู่อะไรอะ คู่เสน่หาแบบไม่มีเหตุผลน่ะนะมันแต่มันเสน่หาแบบแปลกๆนะมันไม่ได้เสน่หาแบบสุขจันทร์นะ <laughs> มันเสน่หาแบบมีนัยยะซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้ถูกใจใช่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า6กับ8อยู่ด้วยกันส่วนใหญ่จะเป็นชั่วคู่ชั่วยาม มันจะไม่ได้เจอกันแบบนานๆอะไรประมาณนี้ทีนี้ลักษณะของการงานแบบ6-8นะก็คือเรื่องของผลประโยชน์แล้วกันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เฉพาะตัวแล้วก็ไม่สนด้วยว่าจะเคยเป็นศัตรูกันหรือว่าจะเคยอะไรยังไงกันนะขอแค่มีผลประโยชน์ร่วมกันณขณะหนึ่งก็ได้แล้วนะเพราะดาวศุกร์กับดาว8เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันแต่ว่าเอาละเขาลิงก์กันด้วยผลประโยชน์นะครับนั่นก็หมายความว่าเรื่องการงานก็แล้วกันนะครับนะจะเป็นลักษณะของการร่วมมือกันเฉพาะด้านเฉพาะกิจเฉพาะครั้ง นะจบแล้วจบเลยอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับแล้วเรื่องของการงานมีเกณฑ์นะครับที่มันจะได้แบบง่ายหรือราบรื่นนะครับเป็นอยู่ที่ผลประโยชน์ นะครับที่มันลงตัวหรือเปล่านะถ้าผลประโยชน์ที่มันลงตัวอะไรยังไงมันจะราบรื่นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะจะทำอะไรมันจะแบบง่ายเหมือนปลูกกล้วยเข้าปากเลยอิทธิพลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนนะครับการงานเนี่ยคือดาวพระศุกร์ยังแฝงคำว่าปุตตะในราศีพฤษภไปด้วย นะครับพฤษภแปลว่าความพึงพอใจ นะครับนะหมายถึงว่าคำว่าปุตตะนะแปลว่าความพึงพอใจแปลว่าเด็กๆแปลว่าริเริ่มนะครับแล้วไปเจอกับดาวเจ้าเรือนการเงินที่แบบราหูด้วยนะครับบางทีแบบถูกใจหรืออะไรเงี้ยบางทีไม่ต้องดูเอกสารไม่ต้องดูอะไรจับเซ็นสัญญาเลยก็มีเหมือนกันเกี่ยวเรื่องของการงานอันนี้ก็คือวัดกันเลยนะถ้าพึงพอใจทุกสิ่งทุกอย่างจบไม่มีอะไรประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นใจแลกใจกันนะแต่ทำแค่ชั่วครู่ชั่วยามระยะเวลาหนึ่งก็จบอย่างนั้นโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะอ่ะ 41นะครับนะเอาล่ะก็ขึ้นด้วย4ก็ต้องเจรจาอยู่แล้วล่ะนะครับนะทีนี้จะเจรจาเรื่องอะไรเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับนะอ่ะโอเคเรามาดูนะครับชาวราศี นะครับ ก็ต้องบอกว่ามังกรแล้วกันนะครับนะเจรจาเนี่ยมันเป็นปัญหาพอสมควร ด้วยความที่ดาวพระพุธเนี่ย นะครับท่านมาจากเจ้าเรือนอริในราศีเมถุน นะแล้วก็มาจากเจ้าเรือนในราศีกันที่แปลว่าสุภะ นะแสดงว่าอริกับสุภะไปด้วยกันแล้ว นะครับอริกับสุภะไปด้วยกันแล้วก็คือต้องเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง แก้ไขปัญหาเรื่องอะไร ก็ไปแก้ไขปัญหาเรื่องของอาทิตย์ซึ่งอาทิตย์ท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะ นะครับก็คือเรื่องของการงานก็คือสรุปเลย <laughs> ก็คือว่า นะครับเข้าไปตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ในจุดนั้นคุณเข้าไปแก้ไขเมื่อคุณเข้าไปแก้ไขได้การงานคุณจะปังคุณจะเด่นคุณจะดังและคุณจะมีชื่อเสียงนะครับคุณดูให้ออกว่าที่นี่ปัญหาตรงนี้มันคือปัญหาอะไรแล้วคุณขันอาสาเข้าไปช่วยเหลือนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จคุณก็จะกลายเป็นคนที่นะครับเป็นตัวเลือกแรกๆขององค์กรหรือบริษัทเขานะครับหรือถ้าเราเป็นพนักงานนะครับอยู่ในองค์กรเราก็ต้องดูว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะพยายามมองไปหาที่ต้นเหตุของปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรถ้าเกิดจากปัญหาที่เราสามารถช่วยเหลือได้เราช่วยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องขององค์กรบริษัทที่มันไม่เกี่ยวกับเราซึ่งมันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า เราทำไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับเราเอาที่ว่าเราพอมีศักยภาพที่จะทำได้เมื่อเราทำได้เราขันอาสาเราจะมีชื่อเสียงนะครับอะไรประมาณนี้ไพ่ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับนะต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรค นะครับปัญหาของอุปสรรคก็คือนะครับดาวเจ้าเรือนพระพุธอีกเหมือนกัน นะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริสำหรับชาวราศีมังกร นะทีนี้อริไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าอริไปอยู่เรือนการเงินนะครับก็คือปัญหาเนี่ยแหละที่มันเกิดขึ้นของคุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเงิน นะครับซึ่งคุณจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินดีๆนะครับจับจ่ายใช้สอยหรืออะไรยังไงเนี่ยต้องรู้จักใช้นะครับอะไรที่มันจำเป็นก็ค่อยใช้อะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็อย่าไปใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆเพราะไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ นะครับดาวพระพุธเนี่ยที่อยู่ในราศีกุมเนี่ยนะครับไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเก่าดาวแก่นะเป็นปัญหาที่มัน เจอมาตลอดนะครับหรือเป็นปัญหาที่มันต้องใช้เวลานะครับโดยต้องใช้เงินแก้หรืออะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของหนี้สินระยะยาวนะก็ประมาณนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอกันเป็นประจำถ้าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทุกคนผมว่าต้องเจอนะบางทีผ่อนบ้านผ่อนรถค่าใช้จ่ายอะไรในบ้านอันนี้ผมว่าทุกคนต้องเจอเป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ปัญหาที่มันปกติอ่ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทำยังไงนะมันจะสามารถคลี่คลายได้นะเดี๋ยวขอให้องค์พ่อช่วยแนะนำหน่อยไพ่พระศิวะมหาเทพ นะก็มาแนะนำนะเราดูนะครับได้ไพ่29นะครับนะเราดูจากภาพเนี่ย นะครับก็ เหมือนไพ่จะเอาใจกันพอสมควรนะครับนะเอาใจกัน take care กันพอสมควรนะครับทีนี้ดาว2เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือน นะครับ ปัตตนิ นะครับ แล้วดาวพระเกตเนี่ยท่านมาจากความเชื่อ นะครับอันนี้คือเฉพาะบางท่านที่เข้าข่ายนี่นะ นั่นหมายถึงว่าคุณอย่าตามใจแฟนคุณมากเกินไป นะครับบางทีอยากช็อปอยากซื้อนู่นนี่นั่นอยากได้อะไรไม่ให้ฟักทีหน้าโดนเตอโดนอะไรสะบัดสะบิ้ง นะครับแบบ ไม่ให้เข้าใกล้ นะให้นอนนอกบ้านอะไรเงี้ยให้นอนโซฟาอะไรเงี้ยนะมันมีนะมันมีนะมันมีนะสุดท้ายอะไรสุดท้ายเราก็ต้องตามใจ อยากได้อะไรกระเป๋าซื้อ อยากได้อะไรนาฬิกาซื้อนู่นนี่นั่นซื้อ ถ้าใครเข้าข่ายประมาณนี้เนี่ย ขอให้คุณ ให้กลับมาคิดพิจารณาให้ดีนะว่า ปัญหาอุปสรรคเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ถ้าคุณยังแก้ไขไม่ได้เนี่ย ชีวิตคุณเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะ คุณเป็นคนหาเงินหาทองนะ แต่ว่าแฟนคุณเนี่ยมีหน้าที่ใช้อย่างเดียว แล้วใช้อ่ะถ้าใช้แบบมีเหตุผลมีตรรกะก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าใช้แบบเวอร์วังอลังการเนี่ย อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่าคนที่จะเกิดลักษณะประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากบ้านเล็กเป็นส่วนใหญ่ นะเพราะเราไม่มีเวลาให้เราก็ต้องให้เงินนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากคนที่ห่างกันเยอะ เช่นคนอายุ60เลี้ยงเด็ก25อย่างเงี้ย นะหรือคนสวยมากๆมาเจอกับคนที่อาจจะสวยหล่อปานกลางอะไรประมาณนี้ ครับหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันมีเงื่อนไขที่มันต่างกันเยอะ มันก็เลยต้องตามใจเพื่อ เพื่อจะรั้งเขาไว้ซึ่งมันก็ แล้วแต่สไตล์บุคคลนะอันนี้มันก็เป็นวิถีชีวิตของแต่ละคนอันนี้เราก็ไม่ก้าวล่วงแล้วกันนะแต่เราแค่จะชี้ว่า ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังไหว มันก็ไหวเท่าที่คุณไหวอะแหละ วันไหนที่คุณไม่ไหว นะครับสิ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นภาพลวงตา นะหรือที่เขาเรียกว่าปราสาททรายอะนะครับคลื่นพัดมาก็จากกันอะไรประมาณนี้นะเอาละคนเราชีวิตเราอยู่กับปัจจุบันไปมองอะไรชีวิตข้างหน้าใช่ไหมขอสุขเฉพาะตรงนี้ก่อนอ่ะประมาณนี้บางคนคิดอย่างนี้ <laughs> นะอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันนะครับก็แค่จะชี้เห็นว่า ให้เลือกคู่หรือเลือกคนนะครับนะที่ไม่ทำให้ชีวิตเราลำบากมากจนเกินไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องความพึงพอใจด้วยนะครับนะประมาณนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมนะครับผมดูเฉพาะวิชาโหราศาสตร์นะครับไม่ดูไพ่นะครับเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะครับก็คืออยู่ที่500 บาท60 นาทีนะครับนะแต่อันนี้ต้องจองคิวนะครับผมจำกัดแค่วันละ1คิวนะครับนั่นก็หมายความว่าเดือนหนึ่งผมดูแค่30ท่านเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดจองไม่ทันนะครับหรืออยากจะดูเลยนะครับก็ราคาปกติอยู่ที่999 บาทโทรมาถ้าผมว่างผมก็ดูให้เลยนะครับไม่ข้ามวันนะครับนะถ้ามีคิวว่างก็จะดูให้เลยนะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตเก้าฮินดู สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการ นะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ